กรรมมีจริงไหม หรืออาจจะเป็นแค่คำขู่ให้คนกลัวกันแน่ นี่เป็นคำถามที่วนเวียนในหัวฉันมานาน โดยเฉพาะในวันที่รู้สึกว่าความยุติธรรมไม่เข้าข้างเรา บางทีเราก็เห็นคนทำเลวมากมาย แต่กลับใช้ชีวิตอยู่ได้ดี ทั้งที่เราได้พยายามทำความดีมาตลอด จนบางครั้งก็รู้สึกท้อแท้ เพราะในหัวมีคำว่ากรรม ใช้เหมือนเป็นไม้กางเขนหนักที่แบกอยู่ตลอดเวลา มีอยู่คืนหนึ่ง ฉันนั่งอยู่ในสวนหลังบ้านคนเดียว เห็นดาวเต็มฟ้า แสงจันทร์ส่องสว่างสวยงาม แต่อยู่ๆก็เกิดคำถามในใจ ทำไมชีวิตเรามักมีปัญหาอยู่เรื่อย ฉันเคยทำผิดพลาดมากมาย แต่ในเวลาที่ดีนี้ ทำไมยังไม่มีความสุขได้อย่างเต็มที่ ความคิดถึงกรรมเริ่มผุดขึ้นมา และทำให้ฉันนึกถึงอาจารย์ท่านหนึ่งที่เคยบอกว่า กรรมไม่ใช่การลงโทษ แต่คือผลจากการกระทำของเราในอดีต ฉันเริ่มตั้งคำถามว่าการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเรานั้น มีพื้นฐานมาจากใจเราเองด้วยไหม ถึงแม้ว่าจะมีสิ่งรอบตัวที่บางครั้งมันอาจจะไม่ยุติธรรม แต่ในความเป็นจริง การเลือกที่จะตอบสนองต่อสิ่งเหล่านั้น ก็อยู่ที่เรา ความรู้สึกนี้ทำให้ฉันคิดถึงคำว่า การกระทำและผลในทุกสิ่งที่เราทำ ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี มันมีผลกระทบต่อใจเราทั้งสิ้น งานวิจัยด้านจิตวิทยาก็สนับสนุนแนวคิดนี้ การกระทำที่เราทำนั้น สะท้อนถึงบุคลิกภาพของเรา ในเมื่อเราทำดี เราก็จะพบกับผลดีในชีวิต ไม่ใช่เพียงแค่ผลจากกรรม แต่ยังเกิดจากทัศนคติและวิธีคิดของเราเองที่เปลี่ยนไป อย่างไรก็ตาม ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่แน่นอนเสมอไป ทำให้เราได้เรียนรู้ว่า การสร้างกรรมดีไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องรอให้ผลจากกรรมมาเปลี่ยนชีวิตเรา แต่ทุกวันเราสามารถเลือกที่จะมองโลกในแง่ดี และทำความดีอย่างต่อเนื่อง การทำความดีไม่ใช่เพื่อหวังผลลัพธ์ที่แน่นอน แต่อยู่ที่การมีความสุขและสงบในใจ แต่มันจะดีมากถ้าเราได้คิดถึงกรรมเป็นเครื่องมือในการสร้างเส้นทางและปูทางให้กับเราไปในอนาคต แล้วคุณล่ะ คิดว่ากรรมมีจริงไหม หรือคุณมีมุมมองไหนเกี่ยวกับกรรมที่อยากจะแชร์กันบ้าง